ว้าว ว้าว
สวัสดีค่ะทุกคนเราก็เปิดคลิปมากับคลิปตุเลงไปเรื่อยนะคะ EP 1 โดยที่รอบนี้เรามาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เรามีการแวะที่วัดนะคะ วัดห้วยมงคลค่ะ เป็นที่แรกนะคะ
อยู่ไหนคะตอนนี้
วัดห้วยมงคลค่ะ
ถ้าตอบแบบกวนๆก็รบกวนอ่านป้ายนะคะ
อ่ะทุกคนยื่นมาหน่อย
นู่นนู่นกล้องแนนนู่น
คุณมาลอดท้องช้างได้นะ
ใช่หรอ
ใช่
ทำไมเราต้อง
จะให้เราสำเร็จเนี่ยเขามีวิธี
รองเท้าไม่ต้องถอดครับ สวมขึ้นไปได้เลย
โอ้ถ้าถอดก็คือร้อนนะ
ปิดทอง
ถ้าถอดก็คือร้อนนะ
ปิดทอง
โดยที่ทางไปประจวบเนี่ยวัดห้วยมงคลก็เป็นทางผ่านอยู่แล้วนะคะ ก็แวะไหว้นะคะ เอาฤกษ์เอาชัยในการเดินทางเพื่อความปลอดภัยความสิริมงคลนะคะ พอไหว้แปะทองเสร็จนะคะ ก็จะมีเดินใต้ท้องช้างด้วยค่ะ แล้วจากนั้นก็เดินทางต่อค่ะ แล้วก็เข้าสู่จังหวัดประจวบค่ะ ระหว่างทางนะคะเราก็แวะที่คาเฟ่ 449 ค่ะ ตามสไตล์แก๊งสาวนะคะ มาเที่ยวก็แวะกินกาแฟนะคะ ฟื้นฟูพลังแล้วก็ถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปมีจุดให้ถ่ายรูปเยอะมาก มีหลาย ๆ จุดแล้วก็เป็นคาเฟ่ที่สวยมาก ๆ เลยนะคะ จากคาเฟ่ประมาณ 5 นาทีนะคะ เราก็จะเจอกับตลาดน้ำสามพันนามค่ะ
ไม่ซื้อเพราะเสียงแม่ค้าเนี่ยแหละ
อ่า อ่าซื้อไหมคะเขาหน่อยเร็ว
ดูป้ายด้วยนะคะระวังมิจฉาชีพ
ซึ่งร้านค้าในตลาดปิดตัวลงเยอะมากนะคะ เพราะผลกระทบจากโควิด ระหว่างนั้นเราก็เดินทางต่อจนมาถึงจุดมุ่งหมายของเรานะคะ ก็คือ Varinah Resort ค่ะ ก่อนเข้านะคะรปภ.ก็จะมีตรวจอุณหภูมิวัดไข้ค่ะ จากนั้นเราขับมาข้างหลังก็จะเป็นที่จอดรถลานใหญ่ๆ เช็คอินเสร็จ พนักงานก็จะพาเราเข้าไปที่พักค่ะ ที่พักของเรารอบนี้นะคะ เป็นแบบพูลวิลล่าค่ะ เข้าประตูทางหน้าบ้านพักมานะคะ เราก็จะมาเจอกับด้านในค่ะ เปิดหน้าต่างด้านหนึ่งออกมาเป็นสระว่ายน้ำแนวนอนนะคะ ขนาดยาวว่ายน้ำได้นะคะ ค่อนข้างหลายจ้วงเลย ก็ทั้งว่ายน้ำทั้งอัดคลิปนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ของฝั่งเตียงนอนก็จะเป็น shower ที่เป็นจากุซซี่นะคะ ซึ่งต่อกับห้องน้ำด้วยค่ะ นี่ก็คือรูปที่ได้ทำการถ่ายรูปเช็คอินไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปแวะที่ร้านอาหารค่ะ หลังจากเดินทางไกลกันมานะคะ ชื่อร้านว่าร้านจิ๋มแดงนะคะ ซึ่งไม่ไกลจากที่พักเลย ไม่ถึง 5 นาทีค่ะ ขับมามีที่จอดรถอยู่ติดหาด อาหารอร่อยมาก อาหารแบบอร่อยทุกอย่าง แซ่บรสชาติเข้มข้นและเมนูที่อยากจะแนะนำเลยคือเมนูนี้ค่ะจะแดนยำกระถิน อร่อยมากๆมากๆมากๆอยากไปซ้ำอีกมากค่ะ พอเราทานเสร็จนะคะ ตรงข้ามก็ฟ้ากำลังสวยก็แวะถ่ายรูปค่ะ แล้วก็กลับที่พัก
Know if I could ever go without watermelon sugar.
Hi, baby, do you wanna be mine? Maybe we could see the sea.
ยามเช้า เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะฮะ วันที่สองมีแฝดอยู่คู่หนึ่ง แล้วก็มีคนจีนอยู่คนหนึ่ง
ตื่นเช้านะคะ ก็แวะไปถ่ายรูปริมหาดเก็บพระอาทิตย์ขึ้นกันสักหน่อยค่ะ ก็ได้มาหลายรูปเลยเพราะว่ายามเช้าสวยมาก แล้วก็เป็นหาดที่เงียบสงบส่วนตัวมากๆค่ะ ถ่ายรูปเสร็จก็ถึงเวลาทานข้าวนะคะ เราก็มารวมตัวทานข้าวโดยที่อาหารเนี่ยเราเลือกไว้แล้วนะคะ ตอนที่ถึงที่พักเมื่อวานเย็นนะคะ พอเราเลือกเสร็จอะพวกมันก็จะมีพวกอาหารที่วางไว้ให้เราตักเองกับอาหารที่เราเลือกแล้วเขามาเสิร์ฟให้ อาหารเช้าไข่ม้วนอร่อยมากๆค่ะ ก็คือประทับใจเรื่องอาหารมาก ก็ต้องขอบคุณผู้ร่วมทริปทุกคนนะคะ เป็นทริปที่ joy มากแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ หวังว่าจะมีทริปหน้ากับกลุ่มนี้กันอีกนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วติดตามกันต่อกับทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย